สวัสดียินดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ToomtamXII ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเรื่องเล่าที่สั้นที่สุด ในในช่องผมนะครับ อาจจะไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับ ก่อนจะไปฟังผมเล่านะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม นางสาวสยาม เครื่องบินพลเรือนลำแรกของประเทศไทย เป็นชื่อของเครื่องบิน โอ เอ็กซ์ ห้า Tower Air สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เครื่องยนต์คอจิต สิบ แรงม้า ความเร็วเต็มที่ เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ปีกสองชั้น สองที่นั่ง โครงเหล็ก ห่อหุ้มด้วยผ้า ปีกโครง สร้างภายในเป็นไม้ หุ้มด้วยผ้าแฟแฟบริก เป็นเครื่องบินส่วนตัวของนาวาเอกเลื่อน พงโสภณ ซื้อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในราคา หกพัน บาท ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่องบินนางสาวสยามได้ทำการบินไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน โดยนาวาเอกเลื่อน พงโสภณ ผู้ทำการเครื่องบินจากกรุงเทพมหานครผ่านประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ไปสิ้นสุดที่เมืองซัวเถาประเทศจีน ใช้เวลาเดินทาง ห้า วัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบินนางสาวสยามได้รับการปรับปรุงและอนุรักษ์โดยสร้างขึ้นมาใหม่ใช้เครื่องยนต์เดิม ภายใต้การดูแลของมูลนิธิอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมีความพยายามที่จะบินย้อนเส้นทางของนาวาเอกเลื่อนพงโสภณ เป็นการเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบ ปี ครบรอบการบินครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยใช้นักบินจำนวน หก คน นำโดยนาวาเอกวีรยุทธ์ ดิษยสลิน อ่ะ อันนี้คือประวัติของนางสาวสยาม แต่ไม่ใช่นางสาวสยาม ไม่ใช่ประกวดนางงาม ไม่ใช่นะครับ มันเป็นชื่อของเครื่องบินนะครับ ใช่ไอประกวดนางนพมาศไอไม่ใช่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมนอก อันนี้ผมนอก นอกเรื่องนิดนึงนะครับ การที่เล่าเรื่องนางสาวสยามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม